ก็เขาเข้าใจว่าเป็นเป็นเรื่องของผม
อ๋อ
เพราะว่ามันกำลังเมามันไงครับมันสนุก
เออเออเออกำลังมันกันเลย
ครับ อ่าด่ากันเลย
เออเออ
แล้วก็บรรดานะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย ก็เลยคิดว่าผมเนี่ยกลายเป็นคนแบบไม่ดี
เออ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมน้ำบางปูวันนี้ผมก็มาอยู่กับปู่มหามุนีแล้วครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเล่าที่ผมสงสัยมานานแล้วนะครับช่วงนั้นที่ผมติดตามปู่อยู่ ประเด็นเรื่องที่ว่าเรื่องของการ เป็นเกจิอาจารย์ปลุกเจ้าเข้าทรงตอนนั้นเนี่ยอยากให้ปู่เนี่ยเล่าให้ เอฟ ซี ผมฟังหน่อย
อ๋อครับ
มันเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วปู่มีที่มาที่ไปมาทำเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องจริงไหมอะไรยังไงประมาณนี้ที่มีประเด็นด้วย
ครับครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแต่ต้องต้องเท้าความไปถึง นะครับเริ่มต้นนะครับคือปกติแล้วผมเป็นครูบาอาจารย์
อ่า
คือเป็นพระเกจิอาจารย์มาก่อน
ครับ
แล้วก็เรียนศาสตร์เรื่องนี้ นะครับมาตั้งแต่เล็ก
ครับ
นะครับตั้งแต่สมัยเป็นเณรเป็นพระนู่นแหละ
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยด้วย การที่เราบวชเรียนมานานแล้วก็เพิ่งสึกออกมาด้วย
อืม
นะครับแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็รู้จักกันในระดับหนึ่งคือในแวดวงเฉพาะครูบาอาจารย์ที่อยู่สายพระเกจิอาจารย์
อ๋อ
ครับ และทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในโลกโซเชียล
อ่า
ครับด้วยด้วยเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ในด้านเรื่องเกี่ยวกับคือไม่ชอบให้ใครมาดูถูกใคร
อ่า
ในความผิดหรืออะไรแบบนี้
อ่า
ผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันจะมาดังอยู่ในโลกโซเชียลได้
อ่าอ่าอ่า
นะครับก็คือ โดยการที่เราเป็นครูศักดิ์อยู่แล้ว
อ่า
นะครับแล้วเราก็ไปเห็น มีเพจนะครับที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเพื่อเป็น ให้สังคมเนี่ย ได้เข้าใจในระหว่างความเชื่อกับความไม่เชื่อแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกแหละครับ มันทัศนะไม่ตรงกัน
อ่า
ครับเราก็มองดูเราก็ดูสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ จนจนได้ไปอยู่ในในวงโคจรนั้น
อ่า
ครับ ก็คือเราก็ออกไปพูดแหละก็พูดแบบเหมือนกับประชาชนทั่วไปบอกว่าเออเรื่องตรงนี้มันไม่ใช่แบบนี้นะครับอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะบอกเขาดีๆพยายามที่จะนั่นแต่ว่าบังเอิญไปเจอ
อ่า อ่า
เอฟ ซี ที่เป็นนะครับ เกรียน
อ่า
เกรียนคีย์บอร์ด
อ่า
คือน้องๆที่เขายังไม่ได้เข้าใจในหลักของตรงนี้
อ่า
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเข้ามาก็เลยกลายเป็นมีวาทะกันพอมีวาทะกันก็ด้วยความที่เราก็ยังสุภาพอยู่ตอนนั้น
อ่า
ก็ยังสุภาพอยู่
อ่า
แล้วก็เราก็ให้ข้อคิดไปเรื่อยแต่ผลที่ได้รับกลับมาคือเราโดนด่า ครับ
ปู่ก็โดนด่าเยอะช่วงนั้น
ครับโดนด่าเยอะครับโดนด่าเยอะ
อ่า
ก็คือแต่สังคมไม่ได้กลับไปดูที่ต้นเหตุว่า เรื่องที่คุณด่าเรามันไม่ใช่เรื่องของเรานะ
อ่า
เออมันเป็นเรื่องของคนอื่นแต่เราอ่ะเป็น เอฟ ซี เหมือนพวกคุณแหละ
อ่า
เข้าไปตอบแทนเข้าไปบอกว่าตรงนี้มันต้องเป็นแบบนี้อันนี้มันต้องเป็นแบบนี้แต่มันกลับกลายเป็นว่า เรากลับได้คำตอบกลับมาที่แบบคือโหดร้าย
อ่า
ได้คำตอบที่ออกมาว่าท้าตีท้าต่อยเลยกลายเป็นแบบนั้นไป
อ่า อ่าฮะ
เพราะทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเคยบอกว่าในโลกโซเชียลมันคือโลกแห่งการแสดง
อ่าฮะ
ถามว่าแสดงยังไงคือก็จะมีการ make กันขึ้นมา
อ๋อ
อ่า make ครับที่เราเห็นที่ผมอยู่ในช่องสื่อต่างๆนี่คือการ make make เนี่ยคือไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะไปทำการแสดงเลยแต่มันเป็นการคือ
อ๋อ อ่า
make มีหัวข้อเรื่อง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่การแสดงเนี่ยมันจะเป็นการแสดงสดเหมือนกับพี่มัมเหมือนกับพี่โรเบิร์ตหรือใครต่างๆที่คือใช้การบทแสดงสดเลยคือใช้ทักษะของตัวเองความรู้ของตัวเองแค่นั้นเองครับ
อ๋อ อ๋อ ครับอ่าอ่า
หรือเรียกกันว่า make หัวข้อ
อ่า
อย่างเช่นเราขึ้นไปสื่อปุ๊บตูมเขาก็จะบอกว่าเออปู่ครับวันนี้เราเอ่อเป็นเรื่องนี้นะเนี่ยปู่พอจะทราบไหม
อ่า
เนี่ยผมจะถามปู่ประมาณนี้นะ
อ่า
อ่าแล้วก็ปู่ก็ให้ตามความรู้ที่ปู่มีแค่นั้น
อ่าอ่า
นี่คือการ make กันแหละ
อ๋อ
ครับ ทีนี้เนี่ยนะครับสังคมเราเนี่ยก็คือมีหลายอายุ คนที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาก็จะเข้าใจเรามากกว่าแต่ถ้าเป็นพวกน้องๆเนี่ยเขาก็จะมองแค่เพียงลักษณะรูปลักษณ์ของเราด้วยด้วยจริงๆแล้วแต่ที่จริงแล้วผมอ่ะเป็นคนที่อยู่ในสังคมของครูบาอาจารย์อยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ โดนโดนด่าโดยที่เราไม่รู้เรื่อง
อ่า
ถ้าจะให้สังคมย้อนกลับไปดูในอดีตที่ผมดังขึ้นมาได้ยังไง ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูว่า สังคมที่ด่าผมมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย พวกคุณไม่ได้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ่าอ่า
ว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ของผม
อ่า
มันเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาก่อกันขึ้นมา
อ๋อ
ผมเป็นคนกลางเนี่ย
อ่าอ่า
ผมก็เข้าไปเพื่อให้ความรู้เฉยๆ
อ่า อ๋
แต่กลับกลายเป็นว่าผมโดนด่า
อ อ่าอ่า
ทีนี้สังคมก็เลยคิดว่าเป็นผมแต่จริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆในโลกออนไลน์โลกสื่อที่ผมดังมากในช่วงนั้น ก็เขาเข้าใจว่าเป็นเป็นเรื่องของผม
อ๋อ
เพราะว่ามันกำลังเมามันเนี่ยครับมันสนุก
อ่าอ่าอ่ากำลังมันกันเลย
ครับ อ่าด่ากันเลย
อ่าอ่า
แล้วก็บรรดานะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย ก็เลยคิดว่าผมเนี่ยกลายเป็นคนแบบไม่ดี
อ่า
แต่ที่จริงแล้วในระบบของสังคมเนี่ยในโลกความชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยคือเราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วเราเป็นคนสุภาพอยู่แล้วแต่ด้วยวิสัยที่เราเป็นนักโทษมาก่อน
อ่า อ่า อ่า
คือนิสัยคนเราคือผมเป็นคนที่ไม่ยอมใคร
อ่า
ถ้าผมไม่ผิดยิ่งไม่ยอม คุณจะใหญ่มาจากไหนผมไม่รู้
อ่า
แต่ผมรู้อย่างเดียวถ้าผมผิดผมให้คุณบั่นคอแต่ถ้าผมไม่ผิดคุณกับผมต้องวัดความไวกันหน่อย
อ๋อ
แค่นั้นจะเป็นแบบนี้
เหตุการณ์นั้นปู่ก็เลยตอบโต้กลับไปเลย
ครับ
อ่า
ผมก็เลยมาที่จริงแล้วก็ยังไม่ตอบโต้ครับ
อ่า
ทีนี้ไปได้ความรู้จากแม่ลีน่าจัง
อ๋อ
ครับแม่ลีน่าจังดังมากครับในช่วงนั้นผมได้ไปออกรายการกับท่าน
อ่า
ในเรื่องเกี่ยวกับปาดคอ
อ่า
นะจะมีช่วงหนึ่งที่ผมออกรายการปาดคอ
อ่าอ่า
นะครับคือผมน้อยใจ
อ่า
ครับว่าเอ้ยเรื่องก็ไม่ใช่ของเราเราออกไปพูดทำไมมาด่าเราคนเดียว
อ่า อ่าอ่า
ทีนี้แม่ลีน่าจังแกก็เลยมาสอนแกก็บอกว่าปู่เราอยู่ในแวดวงตรงนี้ถ้าเขาไม่ด่าเราเราก็ไม่ดัง
อ่า อ่า
ปู่อย่าไปอ่านคอมเมนต์เพราะว่า คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมันคือ เอฟ ซี ของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
อืม
เออก็คือไม่ใช่ฝั่งของกลุ่มของปู่อ่ะ
ครับ อ่า
เขาก็จะมาด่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 าคือให้ปั่นให้ปู่อารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้นอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยเริ่มเข้าใจพอเริ่มเข้าใจเสร็จปุ๊บตูม ก็เลยด้วยวิสัยที่เราโตมาตรงนี้เราเด็กของเตยด้วย
อ่า
แล้วเราก็ไม่ยอมใครอยู่แล้ว
อ่า
เราก็เลยใส่กลับเลยทีนี้
เราสาดกลับเลยคราวนี้
<coughs> จัดกลับเลยทีนี้ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่แม่ลีน่าจังบอกมา จนเรามีวิสัยคือเปลี่ยนละเราจะมาใช้รูปลักษณ์ของครูบาอาจารย์ไม่ได้แล้วนะ
อ่า อ่า
ถ้าเราใช้รูปลักษณ์ของครูบาอาจารย์เราต้องไม่เล่นโซเชียลนะถ้าเล่นโซเชียลคุณจะใช้รูปลักษณ์ของครูบาอาจารย์ไม่ได้
อ่า อ่า
เพราะคุณต้องโดนด่าแน่นอน
อ่า
คือโลกโซเชียลจะเป็นโลกที่คนชอบด่าซ้ำเติมเหยียบย่ำ
อ่า
อ่าปั่นประสาท
อ่า
แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเพื่อทำให้สังคมเนี่ย รู้สึกตื่นเต้นไม่อย่างนั้นจะขายไม่ได้
อ่า อืม
ถ้าเราจะสังเกตดีๆว่าถ้าเป็นรายการที่มีสาระหรือแบบคนอะไรเขาจะไม่ค่อยดูกัน
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเป็นการแบบทะเลาะกันตีกันแบบพี่ชัดปีนรถอย่างเงี้ยขับรถอย่างเงี้ยคนชอบ
อ่าคนจะชอบอ่า
มันตื่นเต้นอ่ามันตื่นเต้น
อ่า
ก็เลยเข้าใจในหลักของนี้แต่จริงๆแล้วในโลกโซเชียลที่เห็นด่ากันทะเลาะกันไม่มีใครทะเลาะกันนะครับ
อ๋อ
ในโลกความเป็นจริงเจอกันก็เคารพกัน
ในเหตุการณ์วันนั้นที่ผมดูในทีวีเวลาไปปู่ไปเจอกันก็ ทักทายกันเคารพกัน
ครับก็คือก็ก็ก็จะรู้กันหมดอยู่แล้ว
อืม
ครับว่าฝ่ายนั้นมากับใครคือการที่จะไปขึ้นสตูดิโอคือเขาต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยทางรายการก็จะต้องเชิญใครมาเขาต้องแจ้งเราปู่คนนี้ได้ไหมโอเคไหมเออเจอคนนั้นคนนี้เขาก็ต้องบอกเราก่อน
อ่า อ๋อ อ่าอ่า
ครับเราจะได้เตรียมว่าเราควรจะใช้คำพูดลักษณะใดเบาแรงหนักแล้วแต่ แล้วแต่บุคลากรที่ที่มาเจอ
อ๋อ อ่าอ่าอา
ครับผม
อ๋อ
เออ
ณช่วงนั้นก็เรื่องราวนะตอนนั้นที่ผมติดตามปู่ก็ก็จบก็จบลงไปแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้เจอกันก็
ครับเจอกันก็เหมือนพี่น้องกันเลยครับ
ก็คือทัก ทักทักทักทายคุยกัน
ทักทายกันปกติเหมือนกัน
อ๋อ
ช่วงนั้นจะมีคนที่ดังๆก็มีพี่บี นะครับ
อ่า
บีฟักโกสพี่นัทแฟนพันธ์แท้ที่ตอนนั้นช่วงนั้นดังๆมาก
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีพี่รณรงค์พี่อัจฉริยะพี่ เปียกนครนายก
อ่าช่วงนั้นที่ผมดูรายการรายการหนึ่งอ่าอ่า
ใช่ครับอ่าแล้วก็มีอ่าก็อดดากอนมังกรสู้ผีอ่าอย่างเงี้ยพวกนี้พวกนี้คือต่างคนต่างทำมาหากินทุกคนมีครอบครัวทุกคนก็แยกย้ายไปทำมาหากินกันหมดแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อ่าใช่ใช่ อ่า อ๋อ
มันเป็นแค่เพียงความคิด
อ่า
ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ความคิดเห็นแล้วไม่มันไม่ตรงกัน
ใช่ครับมันมันมันไม่ตรงกันแต่ถามบอกว่าการถกเถียงกันคือการใช้ปัญญาแลกกันเฉยๆ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าจะแบบให้มาทะเลาะกันในโลกความเป็นจริงมันมันมันไม่มีหรอกครับ
ไม่มีนะ
ไม่มี
อ๋อ
นะครับขนาด เอฟ ซี ด่ากันพ่อมึงโคตรมึงเฮียอะไรเงี้ยด่ากันแบบโหสนั่นเลย
เออเออ
แต่ไปเจอจริงๆพี่ถ่ายรูปหน่อยครับ
เออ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 อ๋อ
<laughs> ใช่ครับนี่คือโลกความเป็นจริง
อ่า
ครับแต่ถ้าอยู่ในเฟซเขาจะแหย่กันเหมือนกับครอบครัวแหละ
อ่ะ อ่า ครับครับ
เล่นกันแบบเหมือนกับสนิทกันเลยอ่ะ
อ่า
ครับเขาจะไม่นั่นแต่เราจะไม่เกินเส้น เราจะไม่ไปใช้คำหยาบอย่างผมเป็นศิษย์พ่อแก่ผมก็จะไม่ใช้คำหยาบตามหลังคำว่าที่มันสูงอย่างเช่นพ่อมึงตาย
อ๋อ อ่า
ไอ้แม่เย็ดอะไรเงี้ยเราเราไม่ได้
อ่า อ่า
ครับเราก็จะมีแบบคำโบราณแบบว่าโคตรพ่อมึงเป็นไงอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
อันนี้โอเค ครับ
อ๋อ
คือมันไม่ใช่คำหยาบมันเป็นคำบอกถึงรากรากฐาน
อ่า อ่าอ่า
ครับก็เลยทำให้สังคมเนี่ยเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจไปเรื่อยจน เขาเลิกกันไปหมด คอนเทนต์ตัวนี้ไม่มีรายการก็ปิดไปสังเกตไหม
อ่า อ่า
รายการทุกๆรายการที่ปู่ไปขึ้น ปิดหมด
อ่าอ่าอ่าใช่เห็นหลังๆจะจะหายไปนะ
แปลกไหมปิดหมดเลยนะ ครับที่ปิดหมดเพราะอะไรผมถ้าถามผมในฐานะที่ผมเป็นคนที่มีความเชื่อในด้านพวกนี้
เออ เออเออ
ผมก็ว่าเพราะว่าครูบาอาจารย์เอาไปออกมากมันไม่ดี
อื
ครับมันก็เลยก็เรียกว่ามันเป็นบุญญฤทธิ์ด้วยหรือมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ม เออเออ
และรายการต่างๆมันแปลกอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งคือรายการที่เอาผมไปขึ้นเนี่ย
เออ
ปิดทุกช่อง
เฮ้ยอย่างนี้ผมว่าปู่มาขึ้นผมผมผม ผมไม่ปิดนะแต่ต้อง
ใช่ฮะน่าจะปิดไปด้วยฮะ
<laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะปู่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้ฮะ
นี่แต่อย่างนั้นเรามาถึงตอนอันนี้ผมไขข้อสงสัยไปแล้ว
อ่า
ว่ามันเป็นเรื่องราวยังไง
ครับ
ผมอยากให้ปู่เนี่ยเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของ ความเชื่อ
ครับ
เกี่ยวกับการสักยันต์การเป็นผมได้ข่าวว่าปู่จะเป็นร่างทรงด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับอยากให้ปู่เล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี ฟังหน่อยว่า เอ่อที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมปู่ถึงมาเป็นอาจารย์สักยันต์แล้วก็แล้วชีวิตช่วงนั้นปู่เป็นยังไงอ่ะแล้วมันมีลองของมีอะไรไหม
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะมีไหม
ก็ก็ก็ปกติครับคือสายของครูบาอาจารย์สายสักยันต์เนี่ยก็ต้องมีโดนลองโดนอะไรอยู่แล้ว
อ่า อ่า
เป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันจะมาในรูปลักษณะใดเท่านั้นเอง
อ่าอ่า
นะครับแต่เดิมเนี่ยผมต้องต้องต้องกลับเรียนก่อนว่าคือผมเนี่ยไม่ใช่ร่างทรง
อ่า
ผมไม่ใช่ฤาษี
อ่าอ่าอ่า
นะครับแต่ทำไมทุกคนในประเทศไทยคิดว่าผมเป็นฤาษีเพราะว่าผมก็ไปหมกมุ่นอยู่ตรงนั้นมาก <laughs> มันเกินกิน
อ่า
ครับแต่ที่จริงแล้วผมเป็นพระเกจิอาจารย์มาก่อน
อ่า
นะครับพอสึกออกมาเสร็จปุ๊บตัวผมก็ยังไม่ได้มีครอบครัวก็เลยถือทรงขาวแล้วก็
อ่า
เรียนในเรื่องเกี่ยวกับเปิดสำนักสักอยู่แล้ว
อ่า
ครับก็คืออยู่สายของพ่อพัดโตทอง
อ่าฮะ
นะครับครูบาอาจารย์แล้วก็พวกครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์เก่าแก่อย่างพ่อส่งอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ละคนก็คือเราเราอยู่ในแวดวงตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราเราโดนลองมาทุกอย่างแม้แต่ในรายการจะเห็นมีอยู่รายการหนึ่งคือรายการอมรินทร์
อ่า
นะครับอันนั้นไม่ได้เมค นะครับอันนั้นผมตกใจมาก
อ่า อ่าอ่า
นะครับว่ามีการคือเอามีดเตรียมไว้เลย ครับคือคือเขายังไม่เชื่อหรือว่าเขาอยากจะลอง
อ่า อ่า
ด้วยความที่เราเราเป็นลูกหลานพ่อแก่เรื่องชีวิตเราถวายอยู่แล้ว
อ่า
ถวายพ่อแก่เพราะเราเป็นคนที่ถวายเนื้อหนังให้ครูบาอาจารย์อยู่แล้ว
อืม
อ่าดูจากลักษณะก็รู้ว่าผมสักทั้งตัวไม่ว่าฝ่ามือไม่ว่าอะไรผมจะสักหมดตั้งแต่หัวจดเท้า
อ่า อืม อ่า
คือเราถวายเนื้อหนังให้กับพ่อแก่อยู่แล้ว
อ่า
ทีนี้เนี่ยเขาเขาก็คืออยากลองมั้ง
อ่า
ครับก็มีการลองกันนอกรายการไม่อยู่ในรายการครับนอกรายการฮะ
เหรอ เออ
นะครับก็คือเขาไอ้ทางทีมงานของช่องอมรินทร์เนี่ยเขาเตรียมมีดของเขาไปเลย
อ่าอ่า
ใหม่ๆเลยแกะด้ามแกะมาไม่ต้องถามว่ามีดใหม่นี่ไม่ต้องถามว่าคมไม่คม
คมกริบเลย
คมกริบเลยครับ
อ่าอ่า
ครับทีนี้เนี่ย เรามีมีดของเราคือปกติแล้วครูจะมีมีดประจำกาย นะครับคือมีดอาคมคือมีดหมอ
อ่า อ่า อืม
ครับเราก็มีมีดของเรา เราก็บอกว่าเขาก็มาถามเราแหละว่า อยากจะให้แบบลองเฉือนดูอะไรแบบนี้ได้ไหมผมบอกก็ได้นี่
อ่า อ่า อ่าอ่า
นะครับเราไม่เราเราไม่ปิดกั้นความรู้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่านี่คือเทคนิคเราจะไม่ให้เขาไปหลงอยู่ในความเชื่อ
อ่า อ่า
นี่คือเทคนิคในการเฉือนหนัง
อ่า
อ่าการเฉือนหนังมีด้วยกันสองอย่างคือใช้เทคนิคกับใช้อาคม
อ่า
เราก็จะสอนเขาบอกเขาอ่าเราก็ทำให้เขาดูเราก็เฉือนเขาก็เอามีดเราไป อ่าเพราะมีดนั้นมันเป็นมีดเขาเรียกว่ามีดใบเลื่อย
อ่า
เรื่องความคมถึงไม่อะไรยังไงมันก็คม
อ่า
มีดใบเลื่อยเขาก็ไปดูเขาก็ยังไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อเสร็จปุ๊บตูมเขาก็เลยมาถามเราถามว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นมีดของทางรายการได้ไหม
อ่า
แล้วเขาบอกก็ได้นะครับคุณมีมาไหมล่ะเขาก็มีมา
อ่าอ่า อ่าอ่า
ครับมีมาเสร็จปุ๊บตูมเนี่ย พอเราเห็นแล้วเรารู้แล้วคือด้วยด้วยวิสัยของครูอ่ะถ้าคือถ้าอยู่ในในกายเรา ถ้าเจอแบบนั้นเอาเลย
อ่า
ครูจะ ชนทันทีเลย
อ่าอ่าอ่า
ผมเนี่ยมือผมเอื้อมไปหยิบมีดเขาเฉยเลยนะ
อ่าฮะ
พอเอื้อมคือเขาแค่เอามาโชว์เฉยเขายังไม่ได้บอกให้เราเฉือน
อ่า
คือเหมือนกับอารมณ์ครูอะครับ
อ่า
เราก็หยิบมีดเลยจับมีดสุดปุ๊บเราเฉือนเลยชื่อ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 จนเขาตกใจอะครับ
คือ แบบนี้กลางรายการเลยกลางวงที่แบบคนเยอะๆเลย
กลางเลยครับ คนเยอะๆเลยครับ
แล้วเป็นไงบ้างเย็บกี่เข็มอ่ะ
ครับ ไม่ครับ
อ่า
ครับเขาตกใจ
เหรอ
ครับเขาตกใจทีนี้เขาก็คือทุกคนก็ไม่กล้าแล้วดิ
อ่า
ถอยแล้วดิถอยกันคนละสามก้าวแล้ว
อ๋อ
โอ้โห ครับแล้วทีนี้เขาบอกว่า คนไหนน้องคนหนึ่งก็เดินเข้ามาถามผมว่า เอออย่างนั้นเดี๋ยวขอเป็นผมเฉือนเองได้ไหม
เขาจะมาเฉือนอีก
ขอเองเอาเขาเฉือนเองอีก
โอ้โห
เออให้เรายื่นแขนเอาไว้ ครับเออ
<laughs> อ่ะแล้ว
ผมก็เลยบอกผมก็บอกว่า
ปู
มั่นใจเหรอเอาสิ
อ่า
นี่เลยเขาก็เฉือนจริงนะ
เฉือนเลย
เออโหมึงเฉือนกูเป็นหนังหมูเลยนะ
เหรอ
ครับแม่ก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อ
นะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่วินาทีนั้นนะครับทุกอย่างจบหมดเลย ครับรายการนั้นก็จบตั้งแต่ครั้งนั้นแล้ว
อ๋อก็คือวันนั้นก็คือหายสงสัยกันไปเลย
หายสงสัยครับ
อ่า
หายสงสัยครับว่า
อ๋อ
มันเป็นเทคนิค หรือว่ามันเป็นเพราะศาสตร์และศิลป์ของครูบาอาจารย์
อ่าอ่าอ่า
ทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของคน
อ่าฮะ
ถ้าเรามีความศรัทธามีความใจมั่นเหมือนกับเรารักพ่อแม่เรา
อ่า
คนจะมาทำลายพ่อแม่ไหมเรากล้าตายแทนพ่อแม่ไหม
อ่า
อ่าถ้าเรากล้าตายพ่อแม่เรารอดไหมรอด
อ่า รอด
อ่าเหมือนกับเรามั่นใจในครูถ้าเรามั่นใจในครูเราก็ไม่ต้องกลัวใครครูก็บังให้เราอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
อ่ามันคล้ายๆกัน
อ่าอ่าอ่า
นะครับเปรียบเทียบกันได้แบบง่ายๆมากแต่อย่าเอาแบบประเภทแบบรักเพื่อนนะครับเขาจะยิงเพื่อนแล้วก็ไปขวางอันนั้นเตรียมลงไม่ได้เลย
ไป
อันนั้นไม่ได้นะ
อันนั้นเตรียมให้เพื่อนเตรียมลงไว้รอเลย
อ่าเดี๋ยวเราไอ้มึงเตรียมให้กูได้เลย ไม่ได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยในสมัยยุคโบราณเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์สักให้เราเนี่ยไม่ได้สักไว้ให้เราไปทะเลาะกัน
อ่า
ไม่ได้สักไว้ให้เราไปบู๊กันไม่ใช่ท่านสักไว้ให้เราหนี
อ่า อ่า อ่า
ครับให้รู้จักหนีให้รู้จักใช้ปัญญา
อ๋อจริงๆนี่คือ่แบบแบบนี้
แต ที่สังคมยุคใหม่มาเชื่อเพราะไปดูหนัง
อ่า
อ่าพอเห็นหนังว่าว่าพอมีคาถาอาคมก็จะสู้กันยิงกันอะไรอันนี้หนัง
อ่าฮึกเหิม
ครับฮึกเหิมแต่ที่จริงแล้วอ่ะที่เขาสักอ่ะเขาไม่ได้สักเอาไปสู้กันเขาสักไว้หนี
ฮึกเหิม เอาวะ ไว้ป้องกันตัว
ป้องกันตัวคือเวลาที่เราแบบจนตัวแล้วเราไม่ไหวแล้วเราต้องหนีแล้ว
อ๋อก็ยามคับขัน
ครับยามคับขันแต่ว่าไอ้พวกที่สักมาเต็มตัวแล้วจะไปหาเรื่องเขาเนี่ยทะลุทุกลาย
อ๋อ อ๋อนี่นี่นะฮะน้องๆเยาวชนนี่ฟังไว้นะครับ
ครับ
รอยสักเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ว่าเอาไปไว้ให้เราไปทำการต่อสู้หรือลุกรานใครนะครับเราไว้ป้องกันตัว
ใช่ครับ
นี่ความรู้จาก ปู่มหามุนีนะครับ
ใช่ครับเออนี่
โอ้โหปู่อันนี้อันนี้อันนี้ดีมากสอนเด็กและเยาวชนได้
ครับใช่ครับบางคนเนี่ยไปสักตามสำนักต่างๆคิดว่าเฮ้ยสำนักนี้เหนียวเฮ้ยสำนักนี้ดัง
เออ อ่า
นะครับ ไม่มีหรอกครับ
ทะลุทุกลายถ้าไปแบบนั้น
ทะลุทุกลายครับถ้าคุณไปผิดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคุณเดินผิด
อ่า
นั่นคือบอกให้ให้คุณสักมาเต็มตัวหรือแบบผมก็ทะลุ
อ๋อ
นะครับทุกลายครับไม่เหลือเพราะว่าครูบาอาจารย์เนี่ยเขาลงเอาไว้เหมือนกับเรามีพระองค์หนึ่ง
อ๋อ อ่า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 
เราจะเอาพระไปสู้กับลูกกระสุนได้ไหมล่ะก็ไม่ได้
อ่า อ่า
นะครับแต่ถ้าเราหนีลูกกระสุนไม่ตามเราแน่
อ่าอ่าอ่า
ไงก็ถึงบอกว่าเวลาเขายิงกันแทงกันอย่าเข้าไป
อ่า
เข้าไปตาย <laughs> เพราะฉะนั้นหลบได้หลบ
เพราะ ยิงไม่เข้ารับรองยิงไม่เข้าไปแน่
อ่า ก็ไม่เข้าฮะยังไงก็ไม่เข้าเขาฟันไงผมก็ไม่เข้า
<laughs> ก็ไม่เข้า
ไม่เข้าฮะยังไงก็ไม่เข้า
เออ ไม่เข้าคือเราไม่เข้าไปแน่นอน
ใช่ครับก็ต้อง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 บอกก่อนว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อเมื่อก่อนผมไม่มีลายสักนะ
อ๋อ อ๋อ
ลายสักผมไม่มีนะ
อ๋อเมื่อก่อนตัวเกลี้ยงเลย
ครับไม่มีผม ใช่ครับตัวเกี้ยงครับเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ไม่เคยสักครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
อ่าไม่เคยสักผมออกมาสักข้างนอกคือเรียนไปด้วยสักไปด้วย
เออเออ
แต่ตอนเล็กๆเนี่ยผมสักน้ำมัน
อ๋อ สักน้ำมัน
ใช่
สักน้ำมันเป็นยังไงเล่าเป็นวิทยาทานให้น้องๆเยาวชน
นะครับ ครับ ก็ ก็ที่เราเอามาทอดไข่กันนี่แหละครับ เอ๊ะใช่วะ
เอาน้ำมันน้ำมันสักนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าน้ำมุกนะอันนี้มุกนะ
อันนี้มุกครับ
อ๋อ
นะครับก็เป็นพวกแบบน้ำมันที่เขาเอ่อน้ำมันงานะครับน้ำมันว่านเอามาบวกกับว่านแต่ที่จริงแล้วก็คือน้ำมันงา
น้ำมันงา อ่า อ่า
ครับแล้วก็เอาว่านต่างๆเนี่ยมาใส่แค่นั้นเอง
มาใส่
ครับเออ
เอาแล้วแล้วก็ลงอาคม
ครับลงอาคมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาเรียกว่ามุทิตาจิต
อ่า
อ่าจิตที่บริสุทธิ์อ่าปกปักรักษาเหมือนกับพร เหมือนเราพูดพรลงไปใส่ลงไปเสร็จแล้วเขาก็มาสักเรา
อ่า
ตามเทคนิคต่างๆถ้าเป็นสายของผมเนี่ยสายพ่อพัดเนี่ยโต๊ะทองเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยใครไม่รู้จักพ่อพัดโต๊ะทองนี่ถือว่าเชยมาก
อ๋อ อาจารย์พัดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อาจารย์พัดที่อยู่
ครับสมุทรปราการครับ
อยู่ตรงบุญสิริหรือตรงไหนปะ
อ่าอยู่ตรงเอ่อเปาโล
อยู่ตรงไหน เปาโลแถวเปาโลใช่ไหม
ใช่ครับหมู่บ้านสวนสน
ผมเคยได้ยินชื่ออาจารย์พัด
ใช่ครับอาจารย์พัดเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ทองวัดราชโยธา
อ๋อผมเคยได้ยินชื่อ
นะครับ ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆครับคือสำนักเนี้ยเขาจะมีเอกลักษณ์ลายสักของเขา
อ่า
คือจะเหมือนกันหมดเหมือนกับหน้าอกของพ่อพัดเลย
เหรอ
พ่อพัดสักยังไงลูกศิษย์ทุกคนถ้าเป็นลูกศิษย์พ่อพัดจะจะมีหน้าอกเหมือนกัน
อ๋อ
เขาจะสักเหมือนกันหมดมีหงส์มีปีกมีอะไรเหมือนกันหมดเลย
อ่าอ่า
ตั้งแต่รุ่นอาจารย์ต่างๆเนี่ยตั้งแต่มาถึงจนรุ่นลูกท่านเนี่ย นะครับทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
อ่า อ๋อ
ครับแล้วก็รักครูมาก
อ่าอ่า
ครับแล้วก็ทอนี่ก็ครูจากไปประมาณห้าปีหกปีแล้วล่ะ
อ๋อท่าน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 เสียแล้ว
เนี่ยท่านเสียท่านเสียไปแล้ว ครับท่านเสียแล้วแต่ทุกคนก็ยังเคารพท่านนะครับยังมีรูปปั้นยังมีอะไรของท่านเนี่ยชื่อถือว่าเป็นเกจิคนหนึ่งในสายฆราวาสที่โด่งดังมาก
อืม อ่าอ่า อ่าผมเคยได้ยินชื่อผมเคยได้ยินชื่อ
ครับ ผมไปในยุคสุดท้ายแล้วครับไปยุคสุดท้ายตอนนั้นผมไปเป็นพระ
อ๋อ อ๋อเป็นพระไป
ครับผมเป็นพระไปนะครับก็ไปเรียนก็ไปคุยถูกคอกัน
อ๋อ
นะครับเราก็เป็นพระเกจิเขาก็เป็นครูบาอาจารย์ทางสายฆราวาส
อ่า
ก็มีการแลกความรู้กันเรื่องเกี่ยวกับว่าน นะครับ
อ๋อเกี่ยวกับตัวว่าน
เพราะว่าน ก็ใช่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับว่านสัก
อ่าอ่าอ่า
นะครับที่เอามาผสมกับว่านมีว่านแร้งคอคำว่านใจดำหรือพวกว่านคงกระพันพญาเพชรกับอะไรพวกนี้เราก็จะศึกษาบางทีบางสิ่งบางอย่างเรามีเราก็เอาไปให้
อ๋อ อ๋อ
ครับ นี่แหละ แล้วก็ท่านก็สอนในเรื่องเกี่ยวกับการจับเข็มการจับเหล็กดับพิษเข็มอะไรพวกนี้คือสายสักโดยตรงเราก็
อ่า อ๋อ
เริ่มไปศึกษากับท่าน
อ่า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 
โดยที่แบบคือส่วนตัว
ครับครับ
คุยส่วนตัวดีมากเลยครับท่านก็สอนเราแบบแบบนี้แบบนี้แล้วท่านก็ให้ตำราเรามา
อ่า อ๋อเหรอ
ครับได้ตำราการสักยันต์ของท่านมา
อ๋อ
ครับการผสมน้ำหมึกน้ำว่านทำยังไงอะไรยังไงแล้วก็ได้มาเรียนกับลูกศิษย์ท่านเสริมอีกอาจารย์ต่อยวัดทองใน
อาจารย์ต่อย
อืมนะครับฤาษีต่อยวัดทองในดังมากครับ
อ่า อ่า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 
อืมดังมาก
อืม
เขาก็มาอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านก็สอนมาเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆจนเราได้กลายเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วก็
อืม
ที่จริงแล้วอ่ะเราเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ แล้วก็เรียนในทุกๆศาสตร์คือ
อ่า
เป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่น
อ่า
ผมเป็นคนคิดที่ว่า บนโลกใบนี้อะไรมันจะเก่งไปกว่ามนุษย์ไม่มี
อ่า
ต้นไม้มนุษย์ก็เป็นคนปลูกไม่งั้นมันจะโตขึ้นมาได้ตึกมนุษย์ก็เป็นคนสร้าง
อ่า
ทำลายมันก็มนุษย์อยู่ดี
อืม
ครับก็เลยมานั่งคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่น้ำมือของเรา
อ่า
อยู่ที่กำลังของเราว่าเราจะทำยังไงมันขึ้นมาแค่นั้นเอง
อ่า อ่าอ่า
ครับ ก็เลยไม่ได้อะไรมากแต่ที่จริงแล้วว่าดังมาในโลกออนไลน์นี่ก็ถือว่า
อ๋อ
เป็นความรู้ให้กับสังคมว่าโลกโซเชียลเชื่อไม่ได้
อ่า
ครับจำไว้เลยครับโลก Facebook นี่เชื่อไม่ได้เลย
อ่าอ่า
เป็นโลกแห่งการ make แล้วก็เป็นการปลุกเร้าอารมณ์ต่างๆในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้มาเกือบสิบปี
อ่า
ครับเราเรา ถึงบอกว่าการที่เราอยู่ในโลกโซเชียลเราจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปหรือจะคอมเมนต์อะไรอย่างหนึ่งลงไปเราต้องคิดนะ
ต้องดูให้ดี
โอ้โหไม่ได้เลยครับ
พิจารณาให้ดี
ใช่ครับบางทีเราเห็นมันเหมือนจะทะเลาะกันให้ตายเหมือนกับพวกไอ้น้องๆที่ไปตำรวจตำรวจมาเต็มแต่ที่จริงแล้วเป็นการ make ขึ้นมา make สดเขาเรียกว่า
อ๋อ
make สด
อ๋อ
อ่าเพราะว่าสมมุติว่าเราเหมือนกับเอ่อโป้อย่างเงี้ยนะครับพอตำรวจมาปุ๊บตูมจับวันว่างๆไปอย่างเงี้ยแล้วขึ้นโรงพักแล้วก็ปล่อยตัว
อ่า
อันนั้นเขาเรียกว่า
อ๋อ
make สด
อ่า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 
นะครับเออมันก็เลยจะดูตื่นเต้นคนก็จะชอบอ่ะ
อ่าอ่า อ่าคนมันจะชอบเรื่องตื่นเต้นอะไรพวกนี้
นะ ใช่เพราะว่าคดีมันเล็กน้อยแค่เสียค่าปรับนิดหน่อยนะครับคดีอะไรก็บุกรุก
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเจ้าตัวเขาไม่เอาเรื่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
นะ
ครับ
อ๋อ แล้วผมผมก็มีข้อสงสัยระหว่างที่ ตอนนั้นสักน้ำมันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มาเริ่มสักหมึกตอนเป็นพระป่ะ
ครับ
แล้วระหว่างที่เรียนระหว่างที่สักไปเนี่ย มีมีมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไร ที่แบบพอจะถ่ายทอดได้ไหม
อ๋อครับผมก็
เรื่องเกี่ยวกับความเหลือเชื่อ
ก็คือด้วยด้วยส่วนตัวของผมเองผมเป็นคนที่ไม่เชื่อตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นพระ
อ่าอ่า อ่า
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยู่ในสายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นเราก็ไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิ์อยู่แล้ว
อ่า
ครับแต่ทีนี้ด้วยด้วยความที่จิตเรามันเป็นปฏิฆะจิตเราเรามันค้าน
อ่า อืม
ขนาดพ่อแก่เนี่ยผมยังบอกว่าพ่อแก่ต้องกราบผม
เออ
นะครั้งนั้นเลยครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ได้ทั้งๆที่ตัวเองเรียนมาแล้วแต่คือด้วยสถานะวรรณะของเราเนี่ยเราเราเป็นพระภิกษุ
อ๋อตอนนั้นเราเป็นพระ
ใช่ครับเราเป็นพระภิกษุเราเราบอกเลยบอกว่าพ่อแก่ต้องมากราบผมนะไม่ใช่ว่าให้ให้อาตมาไปกราบพ่อแก่มันไม่ได้
อ่า อ๋อ
เออด้วยความที่เราเป็นพระปฏิบัติทีนี้เนี่ยเหมือนกับพ่อแก่เนี่ยมาหาเรา
อ่าอ่าอ่า
คือคือพยายามที่จะมาสอนเราอะ
อ่า
เราก็ด้วยจิตที่เป็นปฏิฆะเราไม่สนเนี่ย
อ่าอ่า
พ่อแก่มาหาเรา
เหรอ
ครับเออก็คือเรานั่ง
มา มาในในในฝันหรือมาในสมาธิ
ครับมาในในนิมิตครับ
เหรอ
อ่าแล้วก็มาในชีวิตแบบจริงๆด้วยนะครับมาแบบคือ
อ่า
อยู่ดีๆก็มาแบบเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันใช่ไหม
อ่า
เราก็พยายามถามพระภิกษุที่ปฏิบัติร่วมกับเราอยู่ใกล้ๆนะครับก็มีปาฏิหาริย์หลายอย่างอย่างเช่นเสียงฟ้าดังฟ้าลั่น
อ่าอ่า อ่าอ่า
นะครับเราได้ยินอยู่คนเดียวแต่คนอื่นไม่ได้ยิน
อ๋อมีเหตุการณ์อย่างงี้ด้วย
ครับ ครับเรานั่งสมาธิอยู่ในกุฏิแล้วก็มีคนมาทุบฝาดังปั้งปั้งปั้ง
อาๆเหรอ
เราก็ออกไปดูเอ๊ะมันก็ไม่มีจนพระรูปข้างๆกุฏิมันห่างกันไม่เท่าไหร่
เออ
ก็เลยก็เลยตะโกนถามไปว่าท่านท่านเดินมาเคาะข้างฝาเรียกเราหรือเปล่าก็บอกเปล่า
เออ
อืมครับจนเราเราจนเราแบบเข้าใจอ่ะครับครั้งหนึ่งก็คือเราฝัน
อ๋อ
นะครับเราปฏิบัติเสร็จแล้วเราก็นอนฝันลงไปฝันว่าพ่อแก่บอกว่าทำไมมึงไม่เอาเศียรกูมาด้วย คือเราตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ๋อ อ้อๆๆๆ
ท่านมาบอกว่าทำไมมึงไม่เอาเศียรกูมา ทำไมมึงไม่จับเข็ม
อ้อๆๆ อา
เออผมก็งงผมก็เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกูวะ
อาๆ
ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะไม่ได้สนใจตื่นขึ้นมาก็ปกติก็เลยมาเล่าเท้าความให้กับพวกบุพวกฟังเออเราฝันเห็นพ่อเกพ่อเกบอกให้เราจับเราเป็นพระจะไปจับเศียรทำไมวะ
เออๆ เออๆ
ก็เลยสงสัยด้วยความที่แบบคือทำไมกูต้องไปจับ
เออ
ทำไมกูต้องไปเอาเศียรอะไรแบบนี้คือสงสัยตัวเอง
เออ อ๋อ
ทีนี้ก็เลยมา อยู่ไปอยู่ไปเสร็จปุ๊บตูมก็เริ่มมารู้จักกับหมู่คณะเขาก็เลยพา เข้าไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เออ
นะครับเข้าไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยไปสัก นะครับกับพ่อพัดนี่แหละคนแรกเลย
อาจารย์พัดเลยคนแรกเลย
อาจารย์พัดเลยคนแรกเลยครูคนแรกของผมเลย
อา
นะครับสักเก้ายอดยันตีนะสิงเห
อาๆๆ
คนแรกเลยครับ และต่อมาเสร็จปุ๊บตูมก็มาหาอาจารย์ต่อย
อา
วัดทองในพระครูพระเป็นครูบาอาจารย์แถวบ้าน
อะฮะ
เข้าไปเนี่ยผมเข้าไปหาอาจารย์พัดยังไม่เท่าไหร่นะผมไม่เข้าไปหาอาจารย์ต่อยเนี่ย
เออ
มันเกิดปรากฏการณ์คือ
อา
เมื่อก่อนเนี่ยสำนักอาจารย์ต่อยเนี่ยจะเป็นสำนักเล็กๆไม่มีแอร์ไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็จะมีพ่อแก่นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วพวกเราก็จะไปกดไหว้กันเราก็ไปไหว้ตามนั่นแหละตามปกติตอนนั้นเป็นพระพอเราเข้าไปปุ๊บตูมเนี่ยกระจกที่มันวางอยู่ข้างหน้าก่อนที่จะขึ้นมาหาแกเนี่ยเรามองในกระจกปุ๊บตูมร่างกายเรามันเป็นยันอักขระหมดเลย
อา อาๆ เหรอ
ครับผมตกใจผมถอยหลังก้าวเลยนะ
อาๆๆอาๆ
ตกใจครับ ตกใจมากคำแรกที่ผมจำได้เลยคือ มันจะเขียนไว้หน้าคือ นะครับใครดูถูกกูลูกศิษย์กูอับปีจนตาย นี่คือคำที่ผมจำได้ถนัดตาเลยครั้งแรกที่ผมเข้าไปที่นั่นผมเจอคำนี้มันสะดุดเลย
เหรอ อาๆๆ
ครับ ผมก็เข้าไปเสร็จปุ๊บตูมผมตอนนั้นน่ะก็คือมียันตีนะสิงเหอย่างเดียวแต่ร่างกายผมยังยังไม่มี
อาๆๆ
นะครับผมเข้าไปปุ๊บตูมผมก็มองกระจกผมตกใจหน้าผมมีแต่ยันมีแต่อะไรหมดเลยนะหมดทั้งตัวเลย
อาๆ อา
ผมก็งงผมก็เลยไปถามอาจารย์ต่อย
อา
ครับบอกว่าโยม อาตมาเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยเห็นในกระจกทำไมอาตมามียันเต็มตัวไปหมดก็ด้วยความสงสัยเนาะ
อา อา
เออท่านก็ไม่พูดอะไรนะ
อาๆๆ
ท่านก็บอกว่า ครูบาจะเอาอะไร เขาบอกผมก็บอกว่าแล้วแต่ครูให้
อา
เออคือเราไม่เลือก
อา
ก็เลยสัก ครูก็เลยสักให้
อ๋อ
ครับเออสักไว้ป้องกันตัว
อืมๆๆ
แล้วก็ขอสักครั้งนั้นแกขอผม นี่แหละเขาเรียกคำครูขอ ท่าน ขออย่างนะ
อืม
สักได้หมด แต่อย่าสักหน้า
อ่า
ท่านบอกผมเลยท่านขอผมเลยบอกว่าอย่าสักหน้านะถ้าสักหน้าไม่ต้องมาสำนักนี้
อ่า
ครับ
อ๋อ
อืมท่านขอเลยผมก็เลยรับคำครูมาผมก็ขอคือผมไม่สัก
อ่า
ที่จริงแล้วก็จะลงแต่ก็ขึ้นหัวหมดแล้ว
อ่า อ่า
ขึ้นหมดแล้วแต่ที่จริงแล้วก็จะลงหน้าแต่ พอมาถึงพอนึกถึงคำอาจารย์ต่อยปุ๊บตูมเราก็ไม่เอา
นึกถึงคำครู
คำครูที่เขาขอไว้เราก็เลยไม่เอา
อ่า อ่า อ่า
ก็นั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
แล้วอยู่กับครูมาตลอดแล้วก็ไปเจออะไรหลายๆอย่างก็อย่างที่บอกอยากจะทำคอนเทนต์
อ่า
ว่าค่าสด
อ่า
ค่าบุกมาเลยอะไรแบบนี้เสร็จหมดเสร็จผมหมดทุกราย
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ผู้ใหญ่ที่เขาดูเป็นตลกขบขันหรือแบบระดับแบบสูงๆเขาดูเขายังบอกเสร็จไอ้มุนีหมด
อ่าอ่า
อืมเขาบอกไอ้นี่เสร็จไอ้มุนีหมดไอ้มุนีเล่นหมดแหละ
อ่า อ๋อ